ข่าวดีมาแล้วเฮดังๆ เคาะแล้วแจกเงิน หนึ่งหมื่น เฟสสอง กลุ่ม หกสิบ ปีขึ้นไป ได้ทุกคนไหมดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาล นายพิชัยชุณหวชิรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แถลงผลประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งแรกว่า ที่ประชุมในหลักการเห็นชอบจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสอง ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้กับแอปพลิเคชันทางรัฐ และได้รับการตรวจสอบคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดเรียบร้อยแล้ว โดยกลุ่มนี้มีประมาณ สาม ล้านคนไม่เกิน สี่ ล้านคน คาดว่าจะใช้งบประมาณไม่เกิน สี่หมื่น ล้านบาท ซึ่งเราจะรีบทำทันที กลุ่มนี้ถือเป็นกลุ่มเปราะบางเช่นกัน ที่จะต้องรีบดำเนินการ โดยคาดว่าสามารถจ่ายได้ก่อนเทศกาลตรุษจีน ส่วนผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็จะมีการเปิดลงทะเบียนต่อไป นายพิชัยกล่าวว่าส่วนกลุ่มอื่นๆที่มีการลงทะเบียนไว้ จะมีการพิจารณาในไตรมาสที่สองช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีการจ่ายเงินดิจิทัลในเฟสสามต่อเนื่องหรือไม่ ทั้งนี้ได้มอบให้กระทรวงคลังดำเนินการสำหรับคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวน หนึ่งหมื่น บาทโดยโอนให้เป็นเงินสด ด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวว่า ยืนยันว่าผู้สูงอายุที่จะได้รับแจกเงินในเฟสที่สอง จะไม่ซ้ำกับกลุ่มเปราะบางที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปเรียบร้อยก่อนหน้านั้นแล้ว